เพราะผมเชื่อว่าปีนี้ก็ยังเป็นปีที่โอเคอยู่สำหรับทองคำนะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่รุนดีเท่าปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังขึ้นอยู่ อาจจะเรียกว่าเป็นการขึ้นแบบ ครั้งสุดรอบสุดท้ายของขาขึ้นของทองคำก็ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปยืนเหนือ สองพันหนึ่งร้อย แน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนเงินบาทเนี่ยก็น่าจะไม่ได้แข็งมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสงครามการค้าจะทำให้มันพยายามอ่อนเองเนาะ
ราคาทองผันผวนไปหน้าร้านรอซื้อก็ต้องต่อคิว ซื้อขายทองคำแท่งกับอินเตอร์โกสบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับ พบกับผมกับไผ่เป็นเทรดเดอร์อินเตอร์โกนะครับ เจอกันอีกแล้ว วันอังคารนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันจันทร์นะ เป็นรายการวันอังคารแล้วกันนะ รายการทิศทางทองมองอย่างเซียนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นผมนะที่เอ่อเข้ามาดำเนินรายการนี้นะ ปกติรายการนี้ก็จะสลับสลับกันใช่ไหมอ่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโอเคมันเป็นเอ่อเป็นคิวของผมเป็นกะผมอะไรเงี้ยนะ ก็เข้ามาทำเนาะอ่ะโอเค ก็รายการนี้จะอัปเดตแบบคร่าวๆนะครับ ข่าวที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยจะไม่อัปเดต เยอะอะไรมากมายนะ แต่ว่าโอเคเห็นวันจันทร์เนี่ย ผมเนี่ยเออไม่ได้เขาเรียกอะไรวันจันทร์เนี่ยปกติผมจะมีส่วนของ macro ใช่ไหมซึ่งวันจันทร์ผมไม่ได้พูดนะผมก็เลยกะว่าเอ้ยเอามาใส่เติมไปในรายการวันนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะโอเคมันก็เป็นส่วนเสริมขึ้นมาเฉยๆนะไม่ได้มีตลอดเนาะอ่าโอเคก็จะอัปเดต macro เข้าไปด้วยสำหรับเอ่อรายการวันนี้แล้วกันนะที่ทางทองมองอย่างเซียนนะอ่ะ โอเค เราไปเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ข่าวสัปดาห์ก่อนเลยนะครับข่าวสัปดาห์ก่อนมีอะไรบ้างนะ สัปดาห์ก่อนเนี่ยเราจะมีตัวของเอ่อข่าวน้อยมากๆเลยเป็นวันหยุดใช่ไหมมีวันหยุดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ข่าวก็จะน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าเอ่อจะมีตัวของชิคาโก พี เอ็ม ไอ นะก็คือในตัวของชิคาโกรัฐชิคาโกนะครับ ก็ตัวภาคการผลิตเนี่ยหดตัวเยอะเลยนะครับอ่า เออเขาเรียกอะไร forecast หรือว่าคาดการณ์ไว้ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าต่ำกว่า ห้าสิบ ลงมานะครับ ก็คือหดตัวแล้ว แล้วหดตัวเยอะด้วยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้า นะครับ โอเค ก็นี่ก็เป็นข่าวดีต่อทองนะ จะเห็นว่าภาพรวมอเมริกาเนี่ย ตัวเลขหลายๆอย่างไม่ค่อยดีนะ คือภาคผลิตเนี่ยหดตัวตลอดนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย เอ่อ ตัวหุ้นอเมริกาดันแข็งแกร่งมากเลย เดี๋ยวค่อยไปคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ข่าวอื่นๆจะมี อ่า เนี่ย หุ้นนะครับ อ่ะ หุ้นอเมริกาเนี่ยปิดปีที่ all time high นะครับ โดย เอ่อ แบกโดยกลุ่มเทคโนโลยีนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก ส่วนใหญ่จะเป็นพวก เอ ไอ ดัน ดันตลาดขึ้นมาเลยนะ Amazon Microsoft อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พวกนี้ พวก พวกที่ทำเนี่ยธุรกิจ เอ ไอ Nvidia เนี่ยมันดีดตัวแรงนะ มันก็พวกนี้กลุ่มเหมือนตัวมันใหญ่ มันเลยแบกตลาดขึ้นมาทำ all time high เลยนะครับ ก็ จะเห็นว่า เอ่อ ตัวหุ้นเทคอเมริกาเนี่ยค่อนข้างแพงเลยนะครับ แล้วก็ตลาดเนี่ยคาดหวังเยอะมากกับตัว เอ ไอ นะ แต่ว่ากำไรอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ออกมาชัดเจนนะครับ อ่ะ ก็เป็นกระแสเก็งกำไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัวเลขให้ดูด้วยนะ ผมก็ทำมานะครับ ว่าเฮ้ย มันมีคน research นะว่าเฮ้ยจริงๆตลาดที่ขึ้นมาเนี่ยใครเป็นคนมองขาขึ้นกันแน่นะครับ แล้วตลาดเนี่ย bull run ขนาดนี้เนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างเป็น bubble หรือเปล่าเนาะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ เอ่ออันนี้ไม่มีอะไรนะเป็นเป็นข่าวของสิงคโปร์นะเขาพยายามปราบปรามเรื่องเหมือนบ้านเราเลยปัญหาเหมือนบ้านเราเลยนะที่มีแอปดูดเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวสิงคโปร์เองเนี่ยเขาก็จะควบคุมโดยการ ไม่ให้เกิดบัญชีม้าขึ้นมานะครับคือเอาง่ายคือแอปดูดเงินเนี่ยมันดูดยังไงก็ตามสุดท้ายเนี่ยมันต้องไปออกทางบัญชีม้านะครับหรือบัญชีปลอมเนี่ยแล้วก็เอ่อมิจฉาชีพจะจะเอาเงินจากทางนั้นนะครับซึ่งมันจะมีคนที่รับเปิดบัญชีปลอมอยู่คราวนี้จริงถ้าเราสามารถจัดการคือสิงคโปร์เขามองว่าเขาจะไปจัดการตรงบัญชีปลอมนะถ้าเขาควบคุมการเปิดบัญชีปลอมได้เนี่ยอันนี้ก็จะจบปัญหานี้นะในสิงคโปร์แต่ประเด็นก็คือเขาพยายามทำมาสามปีแล้วนะแต่ว่าประเด็นว่า ปัญหาบัญชีปลอมเนี่ยดันเติบโตขึ้นทุกปีเลยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องปวดหัวมากเลยนะอืม โอเคก็ไม่มีอะไรครับอัปเดตเฉยๆนะครับจะมีข่าวถัดมาจะเป็นตัวของภาพรวมไทยนะครับสรุปภาพรวมเอ่ออันนี้ต้องเป็นตัวบอก การยอดการปล่อยกู้นะครับในประเทศไทยปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าหดตัวเลยนะปียี่สิบสามเนี่ยเห็นไหมเส้นสีฟ้าเนี่ยคือยอดการปล่อยกู้นะครับอ่ามีแบงก์ชาติเป็นคนทำเลยนะก็คือมีการปล่อยกู้ลดลงจนถึงขนาดหดตัวนะครับหมายความว่าภาพอย่างเงี้ยเรียกเลยว่าเศรษฐกิจถดถอยนะก็คือการที่แบงก์ไม่ยอมปล่อยกู้นะครับอ่าทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะหดตัวลงนะครับอ่าคนแบบซื้อจับจ่ายใช้สอยได้ยากขึ้นนะครับอ่าต้นทุนการกู้แพงขึ้นนะครับแพงขึ้นยังไม่พอยังปล่อยยากด้วยนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้ก็จะเห็นว่าหุ้นไทยก็เลยแบบร่วงนะครับแล้วก็ส่งไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าปีนี้เปิดปีมาเดี๋ยวไปอัปเดตกันนะมันเริ่มดีแล้วนะครับ โอเคครับก็ มาดูในส่วนอ่า มาดูในส่วนของเอ่อสัปดาห์นี้กันบ้างนะข่าวสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีตัวของ เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะมีข่าวเยอะมากเลยเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันวันหยุดมันไม่มีข่าวอะไรเท่าไหร่นะสัปดาห์นี้เนี่ยก็เลยจะมีตัวของภาคผลิตนะ ไอ เอส เอ็ม เนี่ยวันพุธที่จะถึงก็คือพรุ่งนี้นะครับตอนสี่ทุ่มเนี่ย น่าจะเหวี่ยงนะครับประมาณการก็หดตัวอีกแล้วนะน่าจะหดตัว เอ่อแล้วก็วันพฤหัสเนี่ยจะมีตัวของ เอ ดี พี On Farm นะครับประมาณการการจ้างงานแล้ววันศุกร์เนี่ยก็จะมีไลฟ์นะครับก็น่าจะพบกับผมนะครับแล้วก็เอ่อลุ้น Non-Farm ไปด้วยกันนะตอนสองทุ่มครึ่งนะครับก็จะเห็นว่าตัวเลขการจ้างงานนะครับก็ประมาณการออกมาค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวรอดูว่าออกเป็นยังไง เนาะก็เอ่อเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันก็ที่แน่โดยภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีตัวของภาคบริการของอเมริกาด้วยนะครับตอนสี่ทุ่มวันศุกร์เนี่ย แน่นอนว่าเราเห็นว่าเอ่อการจ้างงานอเมริกาค่อนข้างดูดีนะครับมันโดนแบกโดยภาคบริการนะภาคบริการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวร้านอาหารเนี่ย หรือว่าพวกเอ่อพวกกลุ่มเทคเนี่ยพวกบริการทำพวกซอฟต์แวร์อะไรพวกเนี้ยเป็นนับเป็นภาคบริการหมดเลยเรียกว่ากลุ่มนี้เติบโตแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยจะดันมาจากการท่องเที่ยวนะครับคือกระแสท่องเที่ยวเนี่ย เติบโตมากในอเมริกานะครับก็เลยแบกแบกตลาดแรงงานทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้ก็คือค่อนข้างโอเคแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยจะมาจากการที่รัฐบาลเนี่ยใช้นโยบายแบบกระตุ้นด้วยนะครับอ่ารณรงค์ให้คนไปใช้จ่ายนะครับอ่ามานี้ก็รัฐบาลช่วยอัดฉีดให้คนก็เลยออกไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะภาครัฐเขาเนี่ยดันอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ใช้เงินเยอะมากนะทำให้ เอ่อแบกเอาไว้ได้ทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องเกิด recession นะถ้ารัฐบาลไม่ไม่ไม่แบกขนาดนี้นะครับแต่นี้รัฐบาลเนี่ยคือค่อนข้างแบกมากนะครับก็เลยทำให้ recession เนี่ยไม่เกิดในปีที่แล้วนะครับ อืมแต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่เกิดในปีนี้นะ <laughs> อ่าโอเคไหมแต่ตลาดเนี่ยเริ่มแบบไม่คิดอย่างนั้นนะแล้วตลาดหุ้นเนี่ยก็ไม่คิดอย่างนั้นด้วยนะครับแต่ผมก็ยังกังวลอยู่นะอ่ะ มาดูนะผมก็จะสรุปแบบสั้นๆแล้วกันนะปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรนะสิ่งที่ผิดคาดเราก็คืออเมริกาไม่เกิด recession เหมือนในยุโรปนะยุโรปเนี่ยเกิด recession นะครับแต่ว่าตัวของอเมริกาเนี่ยไม่เกิดนะครับซึ่งเอ่อก็เป็นสิ่งที่อย่างที่บอกนะว่ายุโรปเองเนี่ยรัฐบาลเขาไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนรัฐบาลอเมริกาก็คือเขาไม่ได้เอ่ออัดฉีดหรือว่าพยุงได้เท่าอเมริกานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันต่างกันแต่ส่วนอเมริกาเนี่ยก็เลยต่างจากยุโรปออกมานะครับอืมคำถามก็คือปีนี้เนี่ยนะครับมันมันจะเป็นยังไงนะครับก็คือโดยภาพรวมแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอดูเงินเฟ้อนะครับว่าถ้ามันจะผมมันมีความเป็นไปได้นะครับว่ามันอาจจะเอ่อไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ ไม่ได้ดูดีหรือว่าไม่ได้แบบดีอย่างที่ทุกคนคิดนะเพราะว่าจะเห็นว่าตอนนี้ทุก asset เริ่มแพงนะครับ <laughs> ตั้งแต่เฟดเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยเนี่ยในปีนี้สาม step อะไรใช่ไหม ราคาสินค้าเริ่มดีดเลยนะครับประมาณนี้นะซึ่งเดี๋ยวมันก็จะผลส่งผลมาที่เงินเฟ้ออีกทีนึงนะครับประมาณนี้เนาะนี้ก็จะเห็นภาพรวมของการที่ตลาดไม่เกิด recession ทำให้คนเนี่ยก็ยังแบบเก็งกำไรกันอยู่นะครับอ่ะมันก็เลยทำให้เงินเฟ้อดีดตัวง่ายนะครับประมาณนี้ แล้วก็ข่าวที่ผมอยากอัปเดตภาพรวมให้คนเห็นภาพนะครับก็คือปีที่ผ่านมาเราเห็นประเทศใหญ่ประเทศที่แบบอย่างอาร์เจนตินานะครับไนจีเรียอียิปต์เนี่ยมีการเอ่อเรียกว่าประเทศพวกนี้มีปัญหาทางด้านสกุลเงินเขาหมดเลยคือสกุลเงินเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นประเทศเหมือนล้มละลายแล้วกันนะครับพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากก็พยายามแบบสู้ๆกันไปนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ ไม่ไหวนะครับหมายถึงว่ารัฐบาลเนี่ย ล่าสุดเนี่ยประเทศพวกนี้มีการเปิดประกาศเลยนะครับเปิดเปิดให้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้อย่างอื่นในการแลกเปลี่ยนสินค้าได้มากขึ้นนะครับอ่ะเราจะเห็นว่ามันก็จะแต่ละประเทศไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทิศทางคือ ทำให้เอ่อประชาชนเหมือนเมื่อก่อนอ่ะรัฐบาลจะบังคับว่าแลกเปลี่ยนเหมือนประเทศไทยเนี่ยจะซื้อสินค้าคุณต้องใช้เงินบาทเท่านั้นนะถ้าไม่ใช้เงินบาทผิดกฎหมายนะอะไรเงี้ยนะครับนี่คือหลักการนะก็คือเขาอยากให้สกุลเงินเขาเนี่ยถูกมี demand มีความต้องการใช้แต่ทีเนี้ยคือประมาณว่าพอประเทศพวกนี้มันไม่สามารถรักษาสกุลเงินมันได้เนี่ยมันทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับสุดท้ายแล้วรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องแบบปล่อยจอยอ่ะ ถ้า <laughs> ไม่ปล่อยจอยเนี่ยก็คือตัวเองก็แก้ปัญหาก็คือรัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาได้แล้วประชาชนเองก็จะเดือดร้อนไปด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยแบบปล่อยจอยเลยนะครับให้ คุณจะถืออะไรก็ได้นะครับในการแลกเปลี่ยนนี่ก็จะเป็นผลบวกต่อทองด้วยนะครับแล้วก็เป็นผลบวกต่อคริปโตด้วยพวกในพวกบิตคอยอะไรพวกนี้นะ เพราะพวกนี้มันโอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแต่ว่าทองคำก็เป็นหนึ่งในนั้นนะบางคนแบบว่าเอ่อมีเงินเยอะมากๆเนี่ยการที่ไปถือคริปโตเยอะๆเนี่ยบางคนก็ไม่กล้านะครับเพราะว่ามันมันเหวี่ยงไงแต่ทองเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยเหวี่ยงนะครับแล้วก็รวมถึงดอลลาร์ดอลลาร์ก็มี demand เหมือนกันนะก็ เราจะเห็นว่าดอลลาร์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยบางคนบอกดอลลาร์จะอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายดอลลาร์เนี่ยก็มีคนซื้อนะครับมีคนซื้อก็คือประเทศพวกนี้แหละนะครับก็มีคนเนี่ยหนีออกจากสกุลเงินไปให้ตัวเองนะไปถือดอลลาร์นะเพราะว่าไม่รู้จะถืออะไรก็ถือดอลลาร์ก็สบายใจเหมือนกันประมาณนี้แล้วแต่คนนะอ่าก็ โดยรวมก็ประมาณนี้แหละนี่คือภาพที่เห็นแล้วถามว่าหลังจากนี้จะมีอีกไหมผมว่าประเทศแบบนี้จะมีอีกเรื่อยๆนะเราจะเห็นว่ามันจะมาเรื่อยๆเพราะว่าเราอยู่ในยุคของหนี้เนี่ยวงจรหนี้ระยะยาวที่มันเป็นบั้นปลายแล้วนะครับก็จะเห็นว่าหนี้เนี่ยมันก็เยอะทั้งทุกประเทศแหละนะครับเหมือนประเทศไทยเนี่ยคนก็พูดนะว่าหนี้เยอะมากหนี้เยอะมากใช่ไหมแต่ว่าทั่วโลกมันหนี้เยอะหมดไงอ่าเราต้องเทียบกันกับประเทศอื่นนะมันหนี้เยอะหรอกเพราะว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยระบบระบบดอลลาร์ system เนี่ยมันดำเนินมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับซึ่งหนี้เนี่ยมันก็พูนมาเรื่อยๆนะครับอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าโอเคเป็นหนี้ไม่เป็นมีหนี้ไม่เป็นปัญหาครับแต่ว่า คนที่มีหนี้แล้วเขาเรียกอะไรมีหนี้เยอะแต่แต่กำไรหรือว่ามีรายได้น้อยเนี่ยมันขาดทุนต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะล้มละลายนะมันก็เหมือนประเทศพวกนี้แหละมันก็จะมีเกิดมาเรื่อยๆนะครับซึ่งประเทศพวกนี้เนี่ย ก็จะต้องผมเชื่อว่าเขาจะต้องมาในดำเนินนโยบายเดี๋ยวประเทศพวกนี้คืออาร์เจนตินาไนจีเรียอียิปต์อะไรพวกนี้นะครับเขาเริ่มดำเนินนโยบายแบบให้ประชาชนเนี่ยเปิดใจมากขึ้นให้ใช้อย่างอื่นในการแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เมื่อมันหยุดลังไม่สามารถฉุดรั้งสกุลเงินตัวเองกลับมาได้มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเห็นว่าเอ้ยประเทศอื่นเนี่ยถ้าเจอปัญหาเดียวกันเขาอาจจะทำตามแบบนี้ถ้าเขาทำแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ demand นะครับของคนส่วนใหญ่ก็จะถืออะไรถือทองคำนะครับถือดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วที่เขาจะชอบถือกันนะถือยูโรอะไรก็จะมีการกระจายความเสี่ยงได้เนาะแต่ว่าโดยรวมก็จะเป็นผลดีนะครับต่อ hard asset หรือว่าพวกทองคำพวก safe haven พวกนี้นะครับอืม รวมถึงคริปโตด้วยนะครับก็น่าจะมี flow เข้าคริปโตเหมือนกันนะครับแล้วผมว่ามันค่อนข้างดีด้วยนะเพราะว่าคริปโตมันโอนง่ายนะครับอืม ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าประเทศพวกนี้เมื่อก่อนเคยแบนคริปโตตอนนี้คือไม่แบนแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะก็เปิดโอกาสให้คนมีทางเลือกมากขึ้น อ่าถ้ามาดูในอีกส่วนหนึ่งนะก็จะเป็นตัวของ อันนี้เป็นกราฟที่บอกความเป็นฟองสบู่ในตลาดหุ้นอเมริกาเลยนะก็คืออ่าจะเห็นว่าข้างบนเส้นสีดำเนี่ยคือ เอส แอนด์ พี นะก็คือตลาดหุ้นอเมริกาพูดง่ายๆจะเห็นว่าสีดำมันขึ้นต่อเนื่องแล้วล่าสุดด้านขวาเนี่ยขึ้นรัวๆเลยใช่ไหมเป็นขาขึ้นเลย ส่วนนี้เนี่ย เอ่อถามว่าขึ้นมาจากอะไรไอ้กราฟข้างล่างเนี่ยเป็นข้อมูลที่เกิดจากเอ่อการวัดนะครับว่ากระแสเงินมาจากไหนนะครับ ไอ้ตัวเส้นที่เป็นสีน้ำตาลออกสีเลือดหมูเนี่ย มันขึ้นสูงเนี่ยนะครับหมายความว่าอันนี้จะเป็น investor ที่เป็นแบบเขาเรียกเป็นรายย่อยนะครับไม่ใช่สถาบันการเงินนะ เรียกได้ว่าซื้อเยอะมากนะครับส่วนไอ้สีฟ้าเนี่ยมันคือสถาบันการเงินในอเมริกานะครับเห็นว่าสถาบันการเงินเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ซื้อขนาดนั้นนะคือคือแบบอยู่ในต่ำด้วยอยู่ในจุดที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ก็คือต่ำกว่าครึ่งนะครับก็คือไม่ค่อย bullish เท่าไหร่ไม่ได้ซื้อมากขนาดนั้นนะไม่ค่อยกล้าซื้อเท่าไหร่แต่ที่ตลาดขึ้นเนี่ยขึ้นแรงจัดเลยจากรายย่อยนะครับคือตลาดเนี่ยรายย่อยเนี่ยมองเป็นขาขึ้นเลยตั้งแต่เฟดเนี่ยรัฐบาลมีการอัดฉีดเงินอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเงินมาซื้อด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ขึ้นตลอดจริงๆถึงแม้ว่าจะมีข่าวนู่นนี่นั่นนะแต่หุ้นอเมริกามันขึ้นทุกวันอ่ะคนก็รู้สึกยังไงแบบรู้สึกแบบตกรถอ่ะนะแบบซื้อไปก็กำไรทุกคนก็โม้กันอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนอารมณ์แบบเราเคยซื้อคริปโตแล้วมันขึ้นรัวๆใช่ไหมอ่ะ คนอเมริกาก็รู้สึกงั้นตอนนี้นะคือหุ้นอเมริกาเนี่ยไม่ว่าใครจะพูดยังไงขึ้นตลอดนะครับก็คนเนี่ยก็แห่เข้าไปซื้อใหญ่เลยนะขึ้นใหญ่เลยประมาณนี้ก็ภาพรวมแบบนี้เนี่ยโดยรวมแล้วดูไม่ค่อยดีนะหมายถึงว่าปกติแล้วถ้ารายย่อยซื้อเยอะแบบนี้เนี่ย มันมักจะไม่ค่อยดีนะครับคือไม่ค่อยดีแล้วกันแต่ไม่ได้บอกว่าจะจะลงทันทีนะแต่ว่า เรียกได้ว่าเป็นฟองสบู่พอสมควรนะครับอืมก็คือถ้ามีอะไรนิดหน่อยที่ผิดคาดเนี่ยมีโอกาสลงแรงได้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับก็มาดูในส่วนเทคนิคกันดีกว่าโดยรวมที่พูดไปเนี่ยก็จะเห็นว่า เออหุ้นอเมริกาขึ้นมาจริงแต่ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่ามันน่ากลัวนะครับอ่าภาพรวมคือน่ากลัวแล้วก็ตัวของทองคำเนี่ยจะเห็นว่ากระแสหลายอย่างเนี่ยมันก็ยังดูดีอยู่นะหมายถึงว่ามันยังไม่ได้ยังขึ้นไม่สุดอะนะครับตัวทองคำอะไรเงี้ยยังยังขึ้นไม่สุดเพราะว่าเออจะเห็นปัญหาที่ผมพูดไปในประเทศต่างๆเนี่ยมันก็ยังเกิดอยู่แล้วก็พูดถึงความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยก็ไม่ต้องก็เห็นอยู่นะว่ามันรุนแรงขึ้นนะครับอ่าว่าเนี่ยทองคำเนี่ยมันจะเป็นขาลงค่อนข้างยากนะเพราะว่าถึงแม้จะลงมายังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ลงแบบลงจริงจังอะนะครับมันลงเพื่อที่จะแบบเดี๋ยวมันก็ซึมๆแล้วหาจังหวะปุ๊บก็ขึ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม โอเค แต่ว่าคนไทยเนี่ยจะมีปัญหาที่ค่าเงินบาทนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีแล้วกันในกราฟแล้วกันนะอ่าเรามาเริ่มที่ตัวของเทคนิคดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเปิดกราฟแบบเรียลไทม์ไปเลยนะมาเริ่มที่ดาวโจนส์เนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยขึ้นนะครับปีใหม่ก็ขึ้นมานะครับ all time high นะครับก็แบกโดยกลุ่ม tech นะ คนก็ไปเก็งกำไรพวก เอ ไอ เยอะมากนะครับประมาณนั้น ขึ้นแรงแล้วราคาค่อนข้างแพงมาดูนะครับตัวสำคัญพระเอกของเราเลยหุ้นไทยนะก็ ขึ้นแรงเลยนะวันนี้นะที่ผมพูดไปนะเคยบอกว่าหุ้นไทยลงมาเยอะนะครับแล้วก็จะเห็นว่าที่ผมพูดไปมันจะมีตัวเลขของการปล่อยกู้ที่มันหดตัวใช่ไหมอ่าก่อนปีสองพันยี่สิบสามหดตัวจริงนะครับก็ทำให้หุ้นไทยมันก็ขึ้นยากนะเพราะว่า แบงก์เนี่ยรัดเข็มขัดคือแบงก์เนี่ยค่อนข้างเคี่ยวมากเลยนะมาว่าดูปีนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าธีมหุ้นไทยมันน่าจะลงยากนะหมายถึงว่า หลายๆอย่างกระแสเนี่ยมันก็ดูแบบเงินน่าจะเข้ามาลงทุนนะคิดว่าอย่างนั้นนะคือต่างชาติน่าจะเริ่มกลับมาลงทุนได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐที่พยายามจะไปจับมือต่างชาติดึงเขาเข้ามาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ดูแล้วมันก็เป็นไปเป็นไปได้นะครับแล้วก็ประเทศเราก็จริงๆก็อารมณ์คล้ายๆเวียดนามนะครับคือมันไม่ได้เราไม่ได้เราอยู่ตรงกลางระหว่างจีนกับอเมริกาไงมันก็ไม่แปลกที่เขาจะมากระจายความเสี่ยงมาสร้างฐานผลิตที่ประเทศไทยนะผมก็เชื่อว่าน่าจะมาในวันหนึ่งแต่ไม่รู้มาในตอนไหนนะแต่ถ้ามาเนี่ยยังไงภาพรวมถ้ามาเนี่ยหุ้นไทยก็ต้องขึ้นอยู่แล้วต้องดันขึ้นนะครับประมาณนี้โอเคเศรษฐกิจเราก็น่าจะฟื้นได้นะครับอืม ประมาณนี้นะประมาณนี้ก็ โอเคเลยหุ้นไทยก็ลุ้นกันหน่อยนะแต่ว่าคงจะแบบไม่ได้รีบขึ้นเร็วนะเพราะว่าการที่ต่างชาติจะเข้ามาลงทุนจริงจังเนี่ย มาสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะแต่ว่าโดยธีมเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้ก็ เอ่อไม่แพงมากนะครับอ่าน่าโอเคอยู่ก็ลุ้นขึ้นได้อยู่นะประมาณนี้ สำหรับตัวตัวผมเนี่ยผมลุ้นไปที่พันห้านะครับขึ้นไปพันห้าเนี่ยผมก็ดีใจแล้ว <laughs> ถือว่ามันจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าโอเคตัวผมก็ไม่ได้มองหุ้นไทยแบบเป็น bull run อะไรมากมายถึงแม้ว่ามองว่ามันน่าจะ ไอ้เอาไอ้ข่าวดีผมพูดเนี่ยมันน่าจะ support ให้หุ้นไม่ได้ลงเยอะหุ้นไทยไม่น่าจะลงมากแล้วนะครับแต่ว่าถามว่าจะขึ้นได้เยอะไหมเนี่ยอันนี้ก็วัดดวงอยู่นะ <laughs> ก็แล้วแต่นะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วกันนะเพราะว่าผมว่ามีอย่างอื่นให้น่าลงทุนกว่าเยอะไงหุ้นจริงน่าลงทุนกว่านะมันถูกมากเลยประมาณนี้ มาดูถั่วถัดมานะครับก็คือ Bitcoin นะอันนี้ผมเคยพูดไปหลายคลิปเลยนะว่าก่อนหน้านี้มันน่าซื้อมันน่าซื้อนะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับก็ น่าซื้ออยู่ก็คือผมต้องบอกเลยว่ามันเนี่ยตรงนี้ราคาเนี่ยมันไม่ได้ถูกมากจริงนะครับแต่มันก็ยังไม่ได้แพงมากนะครับคือเอ่อราคามันเนี่ย ถามว่าโอเคคนซื้อเนี่ยซื้อเยอะได้ไหมต้องบอกว่าซื้อเยอะไม่ได้แต่ว่าถามว่ามันขึ้นไหมมันขึ้นนะครับมันมันมันอยู่ที่การบริหารความเสี่ยงแล้วนะแล้วแต่คนจะเข้าหรือว่าซื้อเท่าไหร่นะคำถามคือซื้อเท่าไหร่ใช่ไหมผมบอกว่าซื้อก็ต้องแบบเออเคยบอกว่าซื้อเนี่ยคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยก็คือซื้อแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนของเรานะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วขาดทุนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเพราะถ้าเป็นศูนย์แล้วขาดทุนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราก็จะไม่ได้แบบมันก็จะแบบจากที่มันเป็นสินทรัพย์เสี่ยงมันก็จะไม่เสี่ยงขึ้นมาเพราะเราไม่ได้ซื้อเยอะนึกออกไหมอ่ะคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แต่โดยรวมเนี่ยมันคือเหมือนทองคำนะครับคือหลักการมันเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะไอ้ธีมกระแสค่าเงินในหลายประเทศมันเสื่อมหรือว่ามันพังไปเนี่ย ตัวนี้มันเหมือนทองคำก็คือมันได้อานิสงส์เดียวกันแต่ว่าข้อดีของมันคืออะไรครับตลาดมันเล็กจิ๋วเดียวนะ <laughs> มันเล็กกว่าทองมากว่าเงินเวลามันเข้าไปไม่เยอะเนี่ยมันก็ขึ้นแรงนะประมาณนี้อันนี้หลักการ concept ประมาณนี้เลยนะโอเคก็ เอ่อ ก็คิดว่าคนที่ฟังกันมาเนี่ยตามกันมาเมื่อประมาณปีสองปีแล้วเนี่ยก็น่าจะมีเก็บมาแล้วก็ต้องบอกว่าถือต่อนะครับยังถือต่อได้ ถัดมาเนี่ยจะมีตัวของ dollar index นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าดอลลาร์เนี่ยร่วงลงมานะครับแล้ว เอ่อมันแนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยถ้วนเลยหนึ่งร้อยมันเด้งขึ้นนะครับต้องบอกว่าถ้าหลุดหนึ่งร้อยเนี่ยเขาเรียกเป็นนัยยะทางจิตวิทยาถ้าตัว dollar index เนี่ยหลุดหนึ่งร้อยเนี่ยเชื่อว่าทองคำเนี่ยน่าจะดีดขึ้นไปเหนือ หนึ่งพัน สองพันหนึ่งร้อย ได้นะครับอ่าประมาณนี้นะขอย้ำนะถ้า dollar index หลุดหนึ่งร้อยลงไปเนี่ย ทองคำจะดีดขึ้นไปเหนือ สองพันหนึ่งร้อย ได้โอเคแต่ว่าตอนนี้มัน rebound ขึ้นมานะครับก็รอลุ้นต่อว่าจะมีคนที่ทำให้มันหลุดหนึ่งร้อยหรือเปล่าถ้าหลุดเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่ทองจะวิ่งไป สองพันหนึ่งร้อย นะครับอืม แต่โดยกระแสปีนี้ผมบอกแล้วนะว่าเงินบาทจะแข็งนะครับก็เอ่อคนที่เล่นเป็น spot เนี่ยจะเหวี่ยงไว้จะจะเขาเรียกอะไรจะมันกว่านะครับแต่ว่าตัวทองไทยเนี่ยจะแบบน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะครับแล้วแต่ทองไทยข้อดีคืออะไรข้อดีของทองไทยเนี่ยคือถ้าปีที่ปีนี้เนี่ยนะปีนี้แหละ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คนคิดแหละคือถ้าเฟดไม่ลดดอกเบี้ยที่คนคิดจริงๆแล้วกลายเป็นว่าแบบมันมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อหรือว่าสงครามการค้าที่รุนแรงขึ้นนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ทองไทยขึ้นได้ดีกว่าก็จะดู perform กว่า spot นะครับ <laughs> นึกออกไหมอ่าเพราะว่าเดี๋ยวดอลลาร์มันจะแข็งพอเวลามันเกิดสงครามการค้ารุนแรงขึ้นเนี่ยนะครับแล้วเอ่อตัวของเอ่อทอง spot มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าบาทมันอาจจะอ่อนด้วยประมาณนี้แต่ข่าวตอนนี้มันยังเงียบๆไปไงแต่เดี๋ยวผมต้องกลับมาแน่นอนนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มีเลือกตั้งสหรัฐปีนี้ด้วยแล้วเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยคิดว่า เอ่อทรัมป์น่าจะได้แล้วทรัมป์เนี่ยเขาเป็นชูโรงแบบทุบจีนด่าจีนหนาเลยนะแบบแบบว่าอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเขาหาเสียงโดยการแบบ ชาตินิยมอ่ะนะเขาแบบประมาณชาตินิยมอ่ะแบบสังคมนิยมนะชาตินิยมเลยก็คือแบบปลุกระดมนะครับเอ่อให้คนที่แบบว่าเอ่อเกลียดจีนเนี่ยมาเลือกเขานะซึ่งในอเมริกาก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนี้เนาะก็อ่าเขาก็จะได้เขาก็ต้องแสดงตัวแบบนั้นไงเพราะคนเลือกเขาอ่ะไม่ชอบก็คือเป็นแนวแนวชาตินิยมแล้วก็ ก็จะแบบเวลาเขาหาเสียงเนี่ยเขาก็จะแบบมีนโยบายมาแบบโจมตีแบบหรือว่าแบนหรือว่าแบนจีนอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นไปได้ว่าสงครามการค้าเนี่ยในปีนี้อาจจะเห็นว่ามันอาจจะมีรุนแรงขึ้นนะครับ <laughs> นึกออกไหมอ่าวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเป็นไปได้ว่าทองจะขึ้นโดยที่เดี๋ยวบาทจะแข็งเอ้ยบาทจะอ่อนด้วยนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับอืม อันนี้คือภาพใหญ่กว่าว่าใหญ่ขึ้นไปหน่อยนึงนะเพราะผมเชื่อว่าปีนี้ก็จะเป็นปีที่โอเคอยู่กับทองคำนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ดีเท่าปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังขึ้นอยู่อาจจะเรียกว่าเป็นการขึ้นแบบ ครั้งสุด รอบสุดท้ายของขาขึ้นของทองคำก็ได้นะครับก็คิดว่าน่าจะไปยืนเหนือ สองพันหนึ่งร้อย แน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนเงินบาทเนี่ยก็น่าจะไม่ได้แข็งมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสงครามการค้าจะทำให้มันพยายามอ่อนเองเนาะประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะคอนเซปต์ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้กลยุทธ์กันไปนะแล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้ทีมงาน InterGOLD มากขอบคุณครับบ๊ายบาย